สรุปผลทุกคู่วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ประจำวันที่ ยี่สิบหก ส.ค หกสิบแปด สรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า เอฟ ไอ วี บี Women S World Championship สองพันยี่สิบห้า รอบแรกวันอังคารที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีทีมเข้าร่วมทั้งหมด สามสิบสอง ทีมโดยแบ่งเป็น แปด กลุ่มกลุ่มและ สี่ ทีม เพื่อคัดเอาอันดับ หนึ่ง และ สอง เข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายประเทศไทย รับหน้าที่เจ้าภาพ โดยมีเซอร์เบียเป็นเจ้าของตำแหน่งแชมป์เก่า การแข่งขันกระจายจัดใน สี่ เมืองใหญ่ ได้แก่กรุงเทพมหานคร นครราชสีมา เชียงใหม่ และภูเก็ต โดยรอบน็อกเอาท์ตั้งแต่ สิบหก ทีมสุดท้ายไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศจะจัดขึ้นที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพ ผลการแข่งขันทุกคู่ของวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนามชาติชายฮอลล์สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานครราชสีมา กลุ่ม ดี อาร์เจนตินาแพ้สโลวีเนีย ศูนย์ถึงสาม เซต ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า กลุ่ม ดี สหรัฐอเมริกาชนะสาธารณรัฐเช็ก สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบหกถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ ยี่สิบห้าถึงสิบห้า ศูนย์ประชุมนานาชาติเชียงใหม่ กลุ่ม ซี ฝรั่งเศสชนะกรีซ สามถึงหนึ่ง เซต สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปดถึงยี่สิบหก ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด กลุ่ม ซี บราซิลชนะเปอร์โตริโก สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า ยี่สิบห้าถึงสิบสาม ยี่สิบห้าถึงสิบแปด อินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพ กลุ่ม เอ สวีเดนชนะอียิปต์ สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าถึงสิบแปด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ ยี่สิบห้าถึงสิบหก กลุ่ม เอ ไทยแพ้เนเธอร์แลนด์ สองถึงสาม เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม สิบถึงยี่สิบห้า สิบสี่ถึงสิบหก ยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่งศูนย์กีฬาสะพานหินภูเก็ต กลุ่ม บี อิตาลีชนะเบลเยียม สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าถึงสิบหก ยี่สิบห้าถึงสิบหก ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบแปด กลุ่ม บี คิวบาชนะสโลวาเกีย สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ยี่สิบหกถึงยี่สิบสี่